ข้อฉ ความมุ่งหมายและประโยชน์ของสมาธิ สรุปตามประเภทของสมาธิภาวนา ถ้าสรุปตามพระบาลี ในสมาธิสูตรอังคุตตรนิกายจตุกนิบาต การฝึกอบรมเจริญสมาธิ มีวัตถุประสงค์ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย การเจริญสมาธิหรือสมาธิภาวนามีสี่อย่างดังนี้ คือ 1. สมาธิภาวนาที่เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อทิฏฐธรรมสุขวิหาร คือการอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน 2. สมาธิภาวนาที่เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อการได้ญาณทัศนะ 3. สมาธิภาวนาที่เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะ 4. สมาธิภาวนาที่เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย แบบที่หนึ่ง คือสมาธิภาวนาที่เจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทิฏฐธรรมสุขวิหาร บาลีขยายความว่า ได้แก่ฌานสี่ข้อ นี่ก็คือการเจริญฌานในลักษณะที่พูดอย่างชาวบ้านว่า เป็นวิธีหาความสุขแบบหนึ่ง ตามหลักที่แบ่งความสุขเป็น10ขั้น ซึ่งประณีตขึ้นไปตามลำดับ คือกามสุข สุขในรูปฌาน4ขั้นสุขในอรูปฌาน4ขั้น และสุขในนิโรธสมาบัติ พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายนิยมเจริญฌานในโอกาสว่าง เพื่อเป็นการพักผ่อนอย่างสุขสบายที่เรียกว่า ทิฏฐธรรมสุขวิหาร แบบที่สอง คือสมาธิภาวนาที่เจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อการได้ญาณทัศนะ บาลีขยายความว่า ได้แก่การมนสิการอาโลกสัญญา กำหนดหมายในแสงสว่าง อธิษฐานที่วาสัญญา กำหนดหมายว่าเป็นกลางวัน เหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืน มีใจเปิดโล่ง ไม่ถูกนิวรณ์ห่อหุ้ม ฝึกให้เป็นจิตที่มีความสว่าง อรรถกถาอธิบายว่าการได้ญาณทัศนะในที่นี้ หมายถึงการได้ทิพยจักษุ และท่านกล่าวว่า ทิพยจักษุนั้นเป็นยอดของโลกิยะอภิญญาทั้งห้า อีกสี่คืออิทธิวิธิ ทิพยโสตเจโตปริยญาณและปุพเพนิวาสานุสติญาณ บางแห่งท่านกล่าวถึงญาณทัศนะนี้คำเดียว หมายคลุมถึงโลกิยะอภิญญาหมดทั้งห้า ดังนั้น ประโยชน์ข้อนี้จึงหมายถึงการนำเอาสมาธิไปใช้เพื่อผลสำเร็จทางจิต คือความสามารถพิเศษจำพวกอภิญญา รวมทั้งอิทธิปาฏิหาริย์ แบบที่สาม คือสมาธิภาวนาที่เจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะ คือการตามดูรู้ทันความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่เกิดขึ้นดับไป ในความเป็นอยู่ประจำวันของตน ดังที่บาลีไขความไว้ว่า เวทนาสัญญาและวิตกทั้งหลาย จะเกิดขึ้นจะตั้งอยู่จะดับไปก็เป็นไปโดยรู้ชัด แบบที่สี่ คือสมาธิภาวนาที่เจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย บาลีขยายความว่า ได้แก่การเป็นอยู่โดยมีปัญญามองดูรู้ทันอยู่เสมอ ถึงความเกิดขึ้นและความเสื่อมสิ้นไป ในอุปาทานขันธ์ทั้งห้า ว่ารูปเป็นดังนี้ ความเกิดขึ้นของรูปเป็นดังนี้ ความดับไปของรูปเป็นดังนี้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นดังนี้เกิดขึ้นดังนี้ดับไปดังนี้ มองอย่างกว้างๆก็คือ การใช้สมาธิเพื่อประโยชน์ทางปัญญา เป็นอุปกรณ์ในการเจริญวิปัสสนาอย่างที่เรียกว่าเป็นบาทฐานของวิปัสสนา เพื่อบรรลุจุดหมายสูงสุดคืออาสวัคยญาณ หรือวิชชาวิมุตติ ตามคำอธิบายของอรรถกถา จะเห็นว่า ประโยชน์อย่างที่1และ2เป็นด้านสมถะ ส่วนประโยชน์อย่างที่3และ4เป็นด้านวิปัสสนา ประโยชน์อย่างอื่นๆที่ได้กล่าวข้างต้น แม้จะไม่มีระบุไว้ในพระบาลีนี้ ก็พึงเห็นว่า เป็นประโยชน์พลอยได้สืบเนื่องออกไป ซึ่งพึงได้รับในระหว่างการปฏิบัติ เพื่อประโยชน์4อย่างนี้บ้างเป็นข้อปลีกย่อยกระจายออกไปไม่ต้องระบุไว้ให้เด่นชัดต่างหากบ้าง ในคัมภีร์ชั้นอรรถกถา ท่านก็ได้สรุปอานิสงส์คือผลได้ต่างๆของสมาธิภาวนา หรือการฝึกเจริญสมาธิไว้เหมือนกัน ดังที่แสดงไว้ในวิสุทธิมรรคมี5ประการ คือ 1. เป็นวิธีการพักผ่อนอย่างสุขสบายในปัจจุบัน คือเป็นทิฏฐธรรมสุขวิหาร ข้อนี้เป็นอานิสงส์ของสมาธิขั้นอัปปนา คือระดับฌาน สำหรับพระอรหันต์ ซึ่งเป็นผู้ทำกิจเพื่อความหลุดพ้นเสร็จสิ้นแล้ว ไม่ต้องใช้ฌานเพื่อบรรลุภูมิธรรมใดๆต่อไปอีก อ้างพุทธพจน์ในสันเลขสูตรมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสว่า ฌานเหล่านี้ เรียกว่าเป็นทิฏฐธรรมสุขวิหารในอริยวินัย คือเป็นทิฏฐธรรมสุขวิหารในระบอบของอริยชนหรือแบบแผนของพระอริยะ 2. เป็นบาทหรือเป็นปทัฏฐานแห่งวิปัสสนา ข้อนี้เป็นอานิสงส์ของสมาธิขั้นอัปปนาก็ได้หรือขั้นอุปจาระก็พอได้ แต่ไม่โปร่งนัก ประโยชน์ข้อนี้ใช้สำหรับพระเสขะและปุถุชน อ้างพุทธพจน์ในสมาธิสูตรสังยุตตนิกายขันธวารวรรคว่า ภิกษุทั้งหลาย จงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุมีจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริง 3. เป็นบาทหรือเป็นปทัฏฐานแห่งอภิญญา ข้อนี้เป็นอานิสงส์ของสมาธิขั้นอัปปนา สำหรับผู้ได้สมาบัติ8แล้วเมื่อต้องการอภิญญาก็อาจทำให้เกิดขึ้นได้ อ้างพุทธพจน์ในสมุขสูตรอังคุตตรนิกายติกนิบาตว่า จิตนุ่มนวลควรแก่งาน จะน้อมจิตไป เพื่อประจักษ์แจ้งด้วยอภิญญา ซึ่งธรรมที่พึงประจักษ์แจ้งด้วยอภิญญาอย่างใดๆ ก็ถึงความเป็นพยานในธรรมนั้นๆได้ ในเมื่อเหตุมีอยู่ 4. ทำให้ได้ภพวิเศษ ข้อนี้หมายถึงการเกิดในภพที่ดีที่สูง เป็นอานิสงส์ของสมาธิขั้นอัปปนา สำหรับปุถุชนผู้ได้ฌานแล้ว และฌานไม่ได้เสื่อมไปเสีย ทำให้ได้เกิดในพรหมโลก อ้างพุทธพจน์ในธรรมมหทยวิภังค์วิภังคปกรณ์พระอภิธรรมปิฎกว่า เจริญปฐมฌานขั้นปริตตกุศลแล้ว เกิดที่ไหน ตอบว่า ย่อมเข้าร่วมพวกเทพพรหมปาริสัชชา อย่างไรก็ดี แม้สมาธิขั้นอุปจาระ ก็สามารถให้ภพวิเศษคือกามาวจรสวรรค์6ได้ 5. ทำให้เข้านิโรธสมาบัติได้ ข้อนี้เป็นอานิสงส์ของสมาธิขั้นอัปปนาสำหรับพระอรหันต์หรือพระอนาคามีผู้ได้สมาบัติ8แล้ว ทำให้เสวยความสุขอยู่ได้โดยไม่มีจิตตลอดเวลา7วัน อ้างญาณในนิโรธสมาบัติในปฏิสัมภิทามรรค